เคยรู้สึกไหมครับว่าบรรยากาศในบ้านเราเนี่ยมันส่งผลต่ออารมณ์เราได้จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องสุขภาพจิต ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตเขาบอกว่าคนไทยเราเนี่ยประมาณหนึ่งในสิบคน อาจจะเผชิญภาวะนี้อยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละครับ ว่าการออกแบบจัดบ้านเนี่ยมันจะช่วยลดเครียดหรือว่าสร้างความรู้สึกดีๆ ได้ยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าบ้านนี่คือที่ที่เราใช้เวลาอยู่เยอะที่สุดเลย แล้วเอกสารที่เราดูกันมาเนี่ยก็ให้แนวทางที่แบบ เออ น่าสนใจมากว่าเราจะใช้สภาพแวดล้อมในบ้านนี้แหละ เป็นเครื่องมือช่วยเรื่องสุขภาพใจได้ยังไง
ที่น่าสนใจคือข้อมูลมันเชื่อมโยงปัจจัยง่าย ๆ อย่างแสง สี หรือว่าพื้นที่ว่างๆ เนี่ยเข้ากับอารมณ์เราโดยตรงเลย
ชัดเจนเลยค่ะ อย่างเรื่องแสงธรรมชาติเนี่ย ข้อมูลบอกว่าช่วยกระตุ้นเอ่อเซโรโทนิน สารความสุขในสมองเราเนี่ยแหละค่ะ ส่วนเรื่องสีก็มีผลนะคะ อย่างสีโทนเย็นๆ ฟ้าเขียวอะไรแบบนี้ก็ช่วยให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย เหมาะกับห้องนอนหรือมุมพักผ่อนมากๆ กลับกันนะคะ ถ้าบ้านรกๆ หรือรู้สึกว่ามันแคบอึดอัด อันนี้ก็อาจจะไปกระตุ้นความเครียดความกดดันได้โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
พอพูดเรื่องความรู้สึกโปร่งสบาย การเชื่อมต่อกับธรรมชาติก็น่าจะสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนในเมืองอย่างเรา
แม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่นะคะ แต่ข้อมูลก็แนะนำว่าแค่มีต้นไม้ในร่มง่าย ๆ อย่างลิ้นมังกร เฟิร์น หรือแค่เรามองเห็นวิวต้นไม้จากหน้าต่างบ้านเราเนี่ย ก็ช่วยลดเครียดได้เยอะเลยค่ะ หรือถ้าพอมีที่หน่อยอาจจะจัดมุมสวนเล็ก ๆ หรือบางที่เขาก็ทำเป็นเอ่อผนังสีเขียวไปเลย ก็ช่วยให้รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วเรื่องการจัดระเบียบบ้านล่ะครับ
มีส่วนสำคัญมากค่ะ ความเป็นระเบียบหรือการจัดบ้านสไตล์มินิมอลที่แบบเน้นเรียบๆ ง่าย ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่สวยนะคะทำให้ใจเราสงบลงได้จริง ๆ การมีที่เก็บของให้พอไม่วางของเกะกะ นี่เป็นพื้นฐานเลยค่ะ ในข้อมูลมีพูดถึงเฟอร์นิเจอร์ multifunction ด้วยนะคะ อย่างเตียงที่มีลิ้นชักเก็บของข้างใต้ อันนี้ก็เหมาะกับคอนโดในไทยที่พื้นที่อาจจะจำกัดหน่อยใช่ไหมคะ
เรื่องปรับใช้กับบริบทไทยนี่ก็น่าสนใจ มีข้อเสนอแนะอื่น ๆ อีกไหมครับสำหรับบ้านหรือคอนโดในเมืองไทยเรา
มีค่ะ อย่างเรื่องการใช้กระจกเงา ก็ช่วยหลอกตาให้ห้องเล็กๆ ดูกว้างขึ้นได้ หรือการใช้แสงไฟโทนอุ่น warm light นะคะ ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่น ทดแทนแสงธรรมชาติได้ในบางเวลา แล้วก็การออกแบบมุมนั่งเล่น หรือพื้นที่กินข้าวให้อบอุ่น เป็นกันเองก็ช่วยส่งเสริมความรู้สึกเชื่อมโยง ความสบายใจได้ดีค่ะ
นอกจากเรื่องการเชื่อมโยงกับคนอื่นแล้วเนี่ย พื้นที่ส่วนตัวนี่ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลเน้นย้ำเลยนะคะ เรื่องการมีมุมสงบส่วนตัว ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นแค่มุมอ่านหนังสือเงียบๆ หรือพื้นที่เล็กๆ ไว้ทำสมาธิก็ได้ การมีพื้นที่ที่เราได้ถอยมาอยู่กับตัวเอง มันเหมือนเป็น safe zone ทางใจเลยค่ะ ซึ่งอันนี้สำคัญกับทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการเวลาพักจากสิ่งเร้าภายนอก มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่องการไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบจนเกินไป คือเป้าหมายเราคือสร้างความสบายใจใช่ไหมคะ ไม่ใช่สร้างความกดดันเพิ่มให้ตัวเอง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการเปิดโอกาสให้คนที่อาจจะมีภาวะซึมเศร้าเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลือก หรือปรับเปลี่ยนพื้นที่ต่างๆ ในบ้านด้วยค่ะ เพื่อให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของ แล้วก็เชื่อมโยงกับพื้นที่นั้นจริง ๆ
สรุปได้ว่าการใส่ใจออกแบบสภาพแวดล้อมในบ้าน ตามแนวทางจากข้อมูลที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามภายนอก แต่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการดูแล เยียวยาจิตใจได้จริง
อาจจะเริ่มจากอะไรง่าย ๆ ที่ทำได้เลยก็ได้นะคะ เช่น ลองหาต้นไม้เล็ก ๆ มาวางสักต้น จัดมุมที่รก ๆ ให้เป็นระเบียบขึ้น หรือแม้แต่ลองเปลี่ยนสีเครื่องนอนในห้องนอน เป็นโทนสีที่ให้ความรู้สึกสงบเย็นลง
ๆ บ้านที่ดีไม่เพียงแค่ให้ที่พักกาย แต่ยังโอบกอดจิตใจให้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย
ซึ่งก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า นอกจากการออกแบบทางกายภาพที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอื่น ๆ อะไรอีกบ้าง ที่ประกอบกันเป็นความหมายของคำว่า บ้าน ที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยจากข้างในได้จริง ๆ
FEWDAVID ออกแบบบ้านให้สวยงามทันสมัยมีสไตล์ทุกขั้นตอนใส่ใจทุก detail